เส้นใหญ่วะ เส้นใหญ่ไม่ต้องจ่ายเงินได้ ใครเส้นใหญ่ <laughs> เส้นใหญ่ไม่ต้องจ่ายเงิน <laughs> เส้นใหญ่วะนะ
ของเธอเสร็จแล้วของเธอ เย็นหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เส้นใหญ่ เส้นใหญ่พี่น้องบ่ต้องจ่ายเงินเด้อ ผู้ใดเส้นใหญ่ ผู้ใดสั่งเส้นใหญ่
ดาวบอกจริงเหรอ
เส้นใหญ่เนาะ
ดาวอะ
วันนี้หนูเปลี่ยนเส้น เอาหมี่เหลืองไก่เหมือนเดิม
อันนี้เส้นใหญ่เลยเนี่ย เส้นใหญ่
ใส่อันไหน
แล้วก็ไม่ผัดตัว
ไอ้ใส่หอมไหม
เส้นใหญ่บ่ต้องจ่ายเงินได้นายเนี่ย เส้นใหญ่นะ ไม่ได้จ่ายเงิน <laughs> แต่ตัวเล็ก ตัวเล็กเส้นใหญ่นะ เส้นใหญ่
โคล่า